สดมากนะครับ ดูนะมันยังมีชีวิตอยู่นะครับ ยังดิ้นได้ครับนะครับ น่าสงสารมากเลยนะครับ
หมูยังสดอยู่เลย ดิ้นดิ้นอยู่ น่าสงสารมันมากเลยครับน่าสงสารมันมากเลย
นะครับ เราจะบาปนะครับเนี่ยครับบางทีมันยังไม่ตายครับ ดูนะครับมันยังดิ้นได้นะครับเนี่ย นะครับ ตอนนี้นะครับมากินเนื้อย่างแต่ทำไมมีกุ้งด้วยเอ้ย มันยังดิ้นได้มันยังตัวเป็นๆเลยครับร้านนี้ครับสดมากครับ แถมมันตั้งท้องด้วยครับลูกมีไข่เต็มท้องเลยนะครับ
ตายทั้งตัว
ขอบคุณท่านผู้ชม1คนนะครับที่มาติดตามชมนะครับ2คนนะครับกดไลค์ให้ด้วยครับขอบคุณครับ <laughs> ดูนะครับมันยังมีชีวิตอยู่นะครับ ยังตัวเป็นๆนะครับน่าสงสารมันมากนะครับกุ้งครับ ซึ่งร้านนี้สดมากครับ ร้านไหนนะครับลองทายดูนะครับว่าร้านนี้คือร้านไหนนะครับยังไม่บอกชื่อร้านนะครับ ก็ยังไงช่วยคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับใครรู้นะครับดูจากภาชนะนะครับ แล้วก็ กุ้งที่กำลังดิ้นๆอยู่นะ คิดว่านี่อยู่ที่ร้านไหนครับตอนนี้ครับ
ร้านเนื้อย่างร้านเนื้อย่างอยู่ร้านเนื้อย่าง
นั่นนะครับร้านชื่อร้านไหนร้านอะไรครับ
ร้านเนื้อย่าง
นะครับก็นะครับ พอดีช่วงนี้เครียดนิดหนึ่งครับก็เลยมาหาอะไรแก้เครียดครับ เขาบอกว่าเนื้อย่างเยียวยาทุกอย่างนะ แต่มองไปมีแต่หอยเต็มกระทะเลยนะครับ ก็ว่างๆนะครับ มาแวะชิมได้นะครับ โหน่าสงสารมากเลยเนาะ
ใช่
ดูครับมันยังดิ้นอยู่เลยนะครับนี่ครับดิ้นอยู่ในจานอยู่นะครับท้องด้วยครับ กุ้งท้อง ถ้าเปิดเพลงมันอาจจะเต้นให้ดูก็ได้นะ ครับก็ ยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ใดที่ยังไม่มากดติดตามนะครับสามารถแสดงความเห็นได้นะครับจะให้เราไปถ่ายทำอะไรที่ไหนเนี่ย
กำลังหมูยังไม่ตาย หมูยังไม่ตายครับหมูยังไม่ตาย
หมูดิ้นอยู่ยัง หมูยังดิ้นได้ครับดิ้นอยู่บนกระทะ นะครับก็เดี๋ยวยังไงฝาก
ดิ้นดูเพลงดิ้น
ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ปิดตรงไหน
นี่พอคุณดูสองคน